ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ พวกเราช่อง Tamp MDarck นะคะ พบกับเมย์ค่ะ
แตมค่ะ
ปูเป้ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ วันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ทฤษฎีทางอารมณ์ แล้วก็ความฉลาดทางอารมณ์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้กันก่อนว่าทฤษฎีเหตุการณ์ทางอารมณ์หมายถึงอะไร ทฤษฎีเหตุการณ์ทางอารมณ์นะคะ หมายถึงสภาวะความรู้สึกของบุคลากร ที่ได้รับอิทธิพลมาจากเหตุการณ์หรือว่าสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ ในการทำงานว่าจะเป็นในลักษณะของงาน หน้าที่ความรับผิดชอบ ปริมาณงานที่ได้รับมอบหมาย หรือปฏิสัมพันธ์กับบุคคลในองค์กร หัวหน้า หรือลูกค้า
ส่วนความฉลาดทางอารมณ์นั้นนะคะ หมายถึงความคิดความรู้สึกของบุคคลที่เปลี่ยนแปลงไปตามการรับรู้ สิ่งเร้าหรือสภาพแวดล้อมค่ะ ส่วนความฉลาดนั้นนะคะ หรือเชาว์หมายถึง การมีความรู้เท่าทันคล่องแคล่ว ฉับไว มีปฏิญาณไหวพริบค่ะ ความฉลาดทางอารมณ์จำแนกออกได้เป็น 5 ประการดังนี้ ความตระหนักรู้ตนเอง หมายถึง ความสามารถในการรับรู้และเข้าใจความรู้สึกนึกคิด และสภาวะอารมณ์ของตนเองได้ตามความเป็นจริง สามารถประเมินตนเองได้ รู้จุดเด่น จุดด้อยของตนเอง รู้เท่าทันสภาวะอารมณ์ของตนเอง และสามารถรับรู้ทำความเข้าใจในสภาวะอารมณ์ของผู้อื่นได้ การบริหารจัดการกับอารมณ์ของตนเอง เป็นความสามารถที่จะบริหารจัดการกับอารมณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้อย่างเหมาะสม แม้ในช่วงที่รู้สึกวิตกกังวล ตื่นเต้น ดีใจ กลัว หรือโกรธ สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเอง ปรับตัวและจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ และสามารถแสดงออกได้อย่างเหมาะสม การจูงใจตนเอง เป็นความสามารถในการมองโลกในแง่ดี ทั้งที่มีปัญหา อุปสรรค หรือความผิดพลาดที่เกิดขึ้น สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตนเอง มาสร้างเป็นพลังในการกระทำสิ่งนั้นได้อย่างสร้างสรรค์ ความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ความฉลาดทางอารมณ์ไม่เพียงเกี่ยวข้องกับการทำความเข้าใจตนเอง แต่ยังเป็นการพยายามทำความเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นด้วย เช่น การสังเกตความรู้สึกของผู้อื่น การรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา และรับรู้เข้าใจอารมณ์ของผู้อื่น โดยไม่จำเป็นต้องบอกให้ทราบ การทำความเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่น ก็เพื่อที่เราจะสามารถช่วยให้พวกเขาจัดการกับอารมณ์ของตนเองได้ การสร้างและรักษาความสัมพันธ์ หมายถึงความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ในทางบวก มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น รู้เท่าทันอารมณ์ของผู้อื่น ตอบสนองต่ออารมณ์ของผู้อื่น ซึ่งรวมถึงการสื่อสารความหมายที่ดี และการแสดงออกทางภาษากายที่เหมาะสม
ค่ะ ส่วนด้านแนวทางการพัฒนาทางด้านอารมณ์นะคะนั้นมีด้วยกันแค่ 4 ประการนะคะ ดังนี้นะคะ
ข้อที่ 1 รู้จักคุณค่าของตนเอง ตามความเป็นจริง ให้มองตนเองในแง่ดี เช่น รู้สึกดีต่อชีวิต สามารถชื่นชมตัวเองได้ ฝึกสำรวจอารมณ์ตัวเอง หาสาเหตุของอารมณ์ เข้าใจตนเอง และเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ข้อที่ 2 รู้จักแยกแยะอารมณ์ของตนเองว่าอารมณ์ไหนดี อารมณ์ไหนไม่ดี เช่น แยกแยะเหตุผลออกจากสภาวะทางอารมณ์ได้ ตระหนักได้ว่าถ้าไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ สิ่งที่เกิดตามมาจะส่งผลกระทบถึงตัวเองและผู้อื่น ใช้การสื่อสารที่จะทำให้ผู้อื่นเข้าใจตนเองได้ และก่อให้เกิดผลที่ดีต่อกันและกัน รวมถึงการแสดงออกได้อย่างเหมาะสม และรู้จักระงับหรือควบคุมการแสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างถูกต้อง ข้อ 3 สามารถในการหยั่งรู้อารมณ์ของผู้อื่น เช่น สามารถรับรู้อารมณ์ของความรู้สึกของผู้อื่นได้ รู้จักการสังเกตอารมณ์ของผู้คนรอบข้างตนเอง และการตรวจสอบอารมณ์ของผู้อื่นหรือของกลุ่มอยู่เสมอ และข้อที่ 4 ข้อสุดท้าย รู้จักความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีน้ำใจ รู้จักให้และรับ เอื้ออาทรต่อผู้อื่น เช่น เห็นคุณค่าของตนเองและมองเห็นคุณค่าของผู้อื่น รู้จักให้เกียรติผู้อื่นด้วยความจริงใจ และแสดงความชื่นชอบ ชื่นชม และให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการให้ความรู้เรื่องทฤษฎีเหตุการณ์ทางอารมณ์และความฉลาดทางอารมณ์เพียงเท่านี้นะคะ และต้องขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังการให้ความรู้ของพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะและที่ขาดไม่ได้นะคะ ต้องขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาประจำวิชา การจัดการและพฤติกรรมองค์การนะคะ อาจารย์สุประสิทธิ์เล่งมีศรีสุขค่ะ
และต้องขอขอบคุณนะคะ คณะบริหารธุรกิจของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ พวกเรา
สำหรับวันนี้พวกเราลาก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย